ทักทายสบายดีท่านผู้ชมสบายดีตอนเช้าของมื้อวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ Pha tour จะพาท่านผู้ชม มาเบิ่งเส้นทางเนาะขี่รถเลาะเบิ่งเส้นทางเนาะ อยู่ที่บ้านหนองทาเนาะท่านผู้ชมซึ่งจุดอยู่ที่เฮาอยู่นี่ก็คือบริเวณเส้นทางบ้านหนองทาเนาะซึ่งเป็นทางเชื่อมจอดระหว่างห้วยหง และจากห้วยหงไปหาบ้านตานมีไชเนาะเดี๋ยวไปติดตามนำกันเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่ามื้อที่เฮามาถ่ายคลิปนี้รถก็ค่อนข้างจะหลายเนาะเพราะว่า เป็นช่วงที่เขาเจ้าไปการไปงานเนาะ นี่รถจะแล่นหลายทางเส้นนี้เป็นทางสี่เลนเนาะท่านผู้ชมเป็นทางคอนกรีต ปูไปสุด สุดทางเลยเนาะไปฮอดดงโดกเลยเนาะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เฮามาฮอดบ้านห้วยหงเนาะท่านผู้ชม นี่ตลาด บ้านห้วยหงเนาะ สองฟากข้างสองฟากทางของถนนเส้นนี้ก็คือจะมีบรรดาห้างค้าห้างขายเครื่องต่างๆเนาะเรียบอยู่ตามสองฟากข้างสองฟากทาง ห้วยหงก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะเป็นบ้านใหญ่ เพราะว่า บ้านห้วยหงนี่ จะ ยาวไปจนสุดพุ่นแหละ เกือบจะฮอดอ่าบริเวณเส้นทางบ้านตานมีไชเนาะท่านผู้ชมอันยังอันนี้ก็ยังอยู่ในเขตบ้านห้วยหงอยู่ ก่อนหน้านี้ที่เฮาขี่รถเลาะถ่ายคลิป ก็เฮาอยู่จุดที่บ้านหนองทาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาหากกมาฮอดอ่า เขต กายห้วยหงมาเนาะท่านผู้ชมเนาะเข้าเขตอานา ตานมีไซตอนไหนเข้าเขต บ้านตานมีไซเนาะ เป็นทางโค้งเนาะจุดนี้ก็เป็นบริเวณทางโค้งที่เฮาขี่รถโค้งไปมันก็จะมีโรงเรียนเนาะโรงเรียนอยู่ก้ำขวามือเนาะติดกับ ต้นไม้กกสำสานี่เนาะท่านผู้ชมมันจะมีโรงเรียน ทางเส้นนี้เป็นทางคอนกรีต ปูลาดยาวไปเลย จนไปสุดไฟแดงไฟแดงตัวที่ออกไปดงโดกเนาะคันเฮาเลี้ยวก้ำขวาแต่เฮาสิออกทางสื่อ การไปมาก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะ แต่ก่อนทางเส้นนี้ก็เป็นทางดินแดงเนาะ เป็นทางลูกรัง ไปมาก็ค่อนข้างจะลำบาก ปัจจุบันถือว่าเพิ่นมีการปูทางเป็นคอนกรีตเบตงจั่งซี้ก็เฮ็ดให้การไปมาสะดวกสบาย รถจะใช้ทางเส้นนี้ค่อนข้างจะหลาย เพราะว่าเป็นทางลัดเนาะ แล่นจากดงโดกหรือว่าบ้านตานมีไชเนาะเข้ามาห้วยหง แล้วก็จากห้วยหงเข้าไปหาบ้านดอนแดงแล้วเข้าไปทุ่งขันคำเนาะ แม่นเส้นผ่านเส้นนี้เส้นเดียวเลยเนาะท่านผู้ชม จะเป็นเส้นหลักแหละ ถือว่ามันจะลัดทางได้ไวที่สุดเนาะ ถ้าเราไปใช้เส้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงนี่ก็ต้องได้อ้อมไกลอยู่ ปัจจุบันเส้นทางอยู่เลียบสองฟากข้างสองฟากทางของถนนเส้นนี้ก็จะมีบ้านคนเรือนคนเนาะ มาอยู่มาปลูกมาสร้างหลาย แต่ก่อนทางเส้นนี้จะบ่ค่อยมีเรือนคนหลายเนาะ ตอนนี้เราหาก็มาฮอดบริเวณสี่แยกไฟแดง เส้นจะออกไปดงโดกและตาลมีไชเนาะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหลังของโรงเรียน อ่า มศเนาะ หลังดงโดกเนาะ ซึ่งแล่นออกมาเชื่อมจอดใส่ตลาดสดตาลมีไชเนาะ ซึ่งจุดนี้เองก็คือบริเวณตลาด อ่า ขายผักสดชิ้นสดตาลมีไชเนาะท่านผู้ชม เห็นบ่ รถก็จะหลายจั่งซี้แหละ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปด้วย ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชม